ไม่มีใครลืมมันลง ศูนย์รวมความชั่วร้ายในร่างมนุษย์ที่มีชื่อว่า Longlegs ฆาตกรต่อเนื่องที่ทำลายครอบครัว ทำลายอนาคต ทำลายทุกอย่างลงภายในชั่วข้ามคืน และใน EP ที่ 4 นี้ เราจะมาตามดูกันว่ามันทิ้งร่องรอยและปริศนาอะไรเอาไว้ ปี 1989 คดีฆาตกรรมครอบครัวแกดดิส ครอบครัวแกดดิสอาศัยอยู่ในเมืองเชอรี่ไฮท์รัฐโอเรกอน เอ็ดการ์ แกดดิส ผู้เป็นพ่อประกอบอาชีพเจ้าหน้าที่กำกับกฎหมาย ส่วนราโมนาภรรยาของเขาเป็นผู้จดชวเลข พวกเขามีลูกสาวชื่อวาเลรีอายุ 13 ปี โดยในคืนวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปี 1989 เอ็ดการ์ถูกกล่าวหาว่าฆ่าครอบครัวตนเอง แล้วฆ่าตัวตายด้วยมีดแกะสลัก ศพถูกพบเมื่อเพื่อนบ้านลิลี่ นีเดนฟอร์เอาม้วนวิดีโอที่ยืมไปมาคืน แต่เคาะประตูเท่าไหร่ก็ไม่มีใครออกมาเปิด เธอเห็นว่าประตูไม่ได้ล็อก เลยเปิดเข้าไปข้างใน สิ่งที่อยู่ตรงหน้ายิ่งกว่าฝันร้าย มันทำเอาเธอนอนไม่ได้นับตั้งแต่วันนั้น ศีรษะของลูกสาวถูกตัดออกจากร่าง กรรไกรทำครัวปักกลางท้องผู้เป็นแม่ ภาพเหตุการณ์มันสยองติดตา เป็นจุดเกิดเหตุที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่เจ้าหน้าที่เคยเจอ เจ้าหน้าที่รู้ทันทีว่าเป็นฝีมือของใคร เพราะนี่ก็เป็นอีกครั้งที่มันทิ้งจดหมายบนตู้เย็น ซึ่งเขียนด้วยรหัสลับลงนามว่า Longlegs แพทย์นิติเวชของ FBI ได้รายงานคดีนี้ว่าไม่มีหลักฐานทางกายภาพณสถานที่เกิดเหตุที่เชื่อมโยงกับคนนอกครอบครัว จากปริมาณเลือดในจุดเกิดเหตุ คาดว่าอย่างน้อยน่าจะปรากฏรอยพื้นรองเท้า แต่กลับไม่มีลายนิ้วมือ ไม่มีร่องรอย DNA เหลืออยู่ ฆาตกร Longlegs เก็บหมดทุกรายละเอียด มันไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ในบ้านเลยแม้แต่น้อย แม้จะชันสูตรศพก็ไม่พบเบาะแสอะไรเพิ่มเติม สมาชิกของกลุ่มเฝ้าระวัง เชื่อว่าพวกเขามีเบาะแสที่เชื่อถือได้ เพื่อนบ้านบางคนจำได้ว่ามีรถสเตชันวากอนสีขาว ซึ่งคอนโซลรถข้างในเป็นไม้เทียมสีน้ำตาล จอดอยู่ตรงข้ามบ้านครอบครัวแกดดิส แต่ทาง FBI ปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นเกี่ยวกับรถคันนี้ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครลากคอฆาตกรวิปริตนามว่า Longlegs มาได้ มันป่าเถื่อน โหดเหี้ยม พร้อมที่จะจ้องล่าเหยื่อทุกวินาที และก่อนที่จะไปเจอกับคดีตัวอย่างเรื่องสุดท้ายใน EP ถัดไป ขอเตือนเอาไว้ว่า จงระวังให้ดี ไม่เช่นนั้น คุณอาจตกเป็นเหยื่อของมัน